กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมพลเอก เลิศรัตน์ รัตนวานิชสมาชิกวุฒิสภา ขออนุญาต แสดงความเห็นนะครับต่อรายงานผลการปฏิบัติงานของ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณสองห้าหกหก ก็ก็ รู้สึกว่าได้ ส่งรายงานนะฮะที่ครอบคลุมอำนาจหน้าที่ต่างๆที่ได้ดำเนินการมาในในช่วงปีหกหกนะฮะอย่าง ครบถ้วนสมบูรณ์ ทั้งการสร้างเครือข่ายภายในประเทศและเครือข่ายกับต่างประเทศ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญ ก็ที่จริงก็ได้ฟังเพื่อนๆสมาชิกได้อภิปรายตั้งแต่วาระแรกนะฮะแล้วก็มาจนถึงวาระนี้ ก็ก็ ก็ขอชื่นชมนะฮะในการทำงานของ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนที่ ได้ดำเนินการมา ก็มี ตอนเข้ามามีท่านสมาชิกท่านหนึ่ง ฝากบอกว่าถ้าผมอภิปรายเนี่ยอยากจะ ฝากประเด็นว่า ในการพิจารณา ประเด็นต่างๆที่เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนนั้น ขอให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนได้ มีความเป็นกลางแล้วก็ ใช้หลักการต่างๆนะครับในการพิจารณา ให้เหมาะสมนะฮะให้เกิดความยุติธรรมมากที่สุด ซึ่งอันนี้ผมก็เชื่อว่าทุกท่านนะซึ่งผมก็รู้จักอยู่หลายท่าน ที่เป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติในชุดนี้ ก็เป็นบุคคลที่ผ่านการกลั่นกรอง จากพวกเราเองก็หลายท่านนะฮะ ก็น่าจะได้ ใช้โอกาสในการทำงานที่สำคัญนี้ ปฏิบัติงานเพื่อ พี่น้องประชาชนนะฮะในในบ้านเมืองของเรา ที่จะให้ได้รับสิทธิได้รับ การ เข้าถึงกระบวนการต่างๆยิ่งอย่างที่บางท่านที่อภิปรายไปแล้วคือกระบวนการยุติธรรม ซึ่งถือว่าเป็น หลักพื้นฐานที่ ทุกคนควรจะได้รับนะในในประเด็นนี้ ประเด็นที่ท่านเพิ่มพูนได้ที่อภิปรายไปที่จริงผมก็ ติดใจในประเด็นนั้นอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามีรายงานว่า คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติชุดนี้เนี่ย เป็นห่วง ถ้าเราลด ปริมาณการครอบครองยาบ้าลงมาเหลือหนึ่งเม็ดเนี่ย อาจจะทำให้เกิดปัญหาของการที่จะ พี่น้องประชาชนโดน ต้องคดีนะฮะเพราะว่าโทษ ของการครอบครองยาบ้าจะเม็ดสองเม็ดสามเม็ดเนี่ยมันก็โทษมันรุนแรง อันนี้ก็ยากที่จะพิสูจน์ว่าเป็นผู้เสพหรือผู้ครอบครอง ก็ก็ฝากประเด็นนี้ไว้เพราะเมื่อสักครู่นี้ท่านวสันต์ขออนุญาตเอ่ยนามท่านก็ได้ได้พูดว่า ทางคณะกรรมการกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติก็ได้มีการศึกษากฎหมายยาเสพติดด้วยนะฮะ แล้วก็มีความเป็นห่วงว่า ถ้าเราลดลงไปขนาดนั้นอาจจะทำให้เกิดการ เกิดคดีขึ้นมากมายนะเพราะต้องยอมรับว่าทุกวันนี้เนี่ย ยาบ้าหรือว่ายาเสพติดนี่เป็นของหาง่าย ราคาต่างจากเมื่อสิบปีที่แล้ว ลดลงมาผมว่าห้าตัวห้าเท่าตัวเป็นอย่างน้อยเพราะฉะนั้นก็เป็นพิษเป็นภัยต่อพี่น้อง เยาวชนของของเรานะฮะแต่ว่า มาตรการในการปราบปรามป้องปรามต่างๆมันก็ต้อง ได้สมดุลนะฮะกับ กับการที่เราจะป้องกันไม่ให้ เยาวชนหรือแม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยของบ้านเมืองเราเนี่ยที่ ที่เป็นแรงงานเนี่ยที่ใช้ พวกยาบ้าเหล่านี้อยู่อยู่มากเป็นประจำ ก็คงจะ ไม่ใช้เวลามากนะฮะก็ขอขอบคุณแล้วก็ฝากความหวังไว้กับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่จะ ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดครับขอบพระคุณครับ